ที่นนทบุรีนะครับเมื่อคืนนี้มีหนุ่มขับรถหรูไปชนแผงผลไม้ข้างทางพังเป็น10ร้านเลยครับแม้ว่าผลการตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายเป่าออกมาแล้วจะไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่พ่อค้าแม่ค้าไม่เชื่อครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับนายอชิระอายุ 28 ปีขับรถหรูพุ่งชนแผงขายผลไม้หน้าตลาดดวงแก้วถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรีพังเป็นแถบทางยาวแบบนี้เลยครับ ร้านขายผลไม้เสียหายไปกว่า 16 ร้าน ข้าวของนี่กระจัดกระจายเต็มไปหมด ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุที่แผงขายผลไม้นะครับไปเจอกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของแผงที่มาดูสภาพความเสียหายของร้านตัวเองว่าพังเละเทะกันขนาดไหน
ค่ะ
ข้าวของที่ยังพอใช้ได้ก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อน ก่อนจะเล่าว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยไปเจอคนขับรถหรูที่โรงพักนะทางคนขับก็เข้ามาขอโทษแล้วบอกว่าจะให้ประกันจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าสาเหตุที่ขับรถพุ่งชนแผงขายผลไม้ตลอดแนวแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงมาชน แต่เท่าที่พ่อค้าแม่ค้าเห็นนะครับเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนกับว่าคนขับเนี่ยคล้ายกับมึนเมานะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมาอะไรกันแน่
ค่ะ
หรืออาจจะมึนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ก็เป็นไปได้ไหมแต่ส่วนตัวไม่เชื่อว่าคนขับจะเมาแค่ 40 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตามที่มีการเป่าวัดก่อนหน้านี้ ตำรวจเนี่ยเขาตรวจวัดแค่ 40 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน
ค่ะ
50 มิลลิกรัมก็ไม่ถือว่าเมาแล้วขับครับ
เจอเขาครับ
เขาขอโทษหรืออะไร
เขาก็ขอโทษ
เขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมรถมันถึงพุ่งเข้ามาขนาด
เหตุผลไม่ได้ให้ครับ
ไม่ได้ให้
ใช่ครับ
แค่ขอโทษอย่างเดียว
ใช่ครับ
สภาพเขาเป็นที่พี่เห็นที่โรงพักเป็นไงครับ
ก็เหมือนคนมึนๆนะพี่
เหมือนเงิน
ใช่มึนๆเมาๆมึนๆอ่ะ
แต่ไม่รู้มันอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะมึนเพราะ ตกใจเราไม่รู้นะเดือดร้อนพี่ เพราะว่ามันต้องลงใหม่ทุกอย่างอ่ะ มันต้องลงทุนใหม่ เหมือนเริ่มต้นใหม่พี่
แล้วก็ใกล้ขายของสิ้นปีด้วย
ใช่เพราะ คือลงกันไว้เพื่อจะขายตอนปีใหม่เนี่ยนะครับ แล้วทีนี้มันก็ศูนย์หมดเลยครับ
แม้จะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แต่พ่อค้าแม่ค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าเซ็งมาก
ค่ะ อืม
เพราะเนี่ยอีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วนะ
ค่ะ
ของที่เสียหายทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่เขาเตรียมเอาไว้ขายในช่วงเทศกาลปีใหม่ตอนนี้ก็เลยเหมือนต้องมานั่งเริ่มนับหนึ่งใหม่กันทั้งหมดอีกครั้งเลยต้องไปหาข้าวของมาใหม่เตรียมจะขายใหม่แล้วของที่เสียหาย
ค่ะ
อย่างพวกกระติกน้ำแข็งอะไรเอ่ยโอ้จะทำยังไง
เนี่ยแล้วข้างหลังเนี่ย นั่นน่ะสิ โอ้นี่ต้นทุนทั้งหมดเลยนะคะ น่าเห็นใจทีเดียว